กูมันเป็นแม่แบบไหนกันวะเงินจะซื้อยาให้ลูกอ่ะไม่มีแต่พอวันนั้นอ่ะพี่เหลือเงินห้าบาทสุดท้ายแล้วลูกพี่ป่วยพี่บอกกับตัวเองเลยว่ากูจะทำทุกอย่างถ้าเขาบอกว่าออนไลน์ดีกูจะทำ ทำทั้งที่พี่ไม่เคยขายออนไลน์เลยแต่พี่ไม่เคยท้อเลยค่ะพี่เชื่อว่าพี่ทำทำและทำความสำเร็จมันเกิดแน่นอนพี่กัดไม่ปล่อยเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีข้ออ้างอ่ะมันเป็นตัวจำกัดทุกอย่างในชีวิตเราเราจงก้าวข้ามความกลัวนั้นซะแล้วเราลงมือทำให้มากพอผลลัพธ์ตรงนั้นนะคะจะเป็นใบเบิกทางความสำเร็จของเราเอง คนขายออนไลน์เนี่ยนะพี่บอกว่าหลอกลวงเอาเงินมากองเอาทองมาโชว์อยากให้คนเข้ามาขายฉันเนี่ยขายของอยู่ตลาดนัดแท้ๆเอาของมาวางทั้งลองทั้งจับบางคนยังไม่ซื้อเลยแล้วมันจะซื้อได้ยังไงของออนไลน์อ่ะฉันไม่เชื่อจนวันที่พี่แบบไม่เหลือเงินแล้วอ่ะเหลือเงินห้าบาทสุดท้ายอ่ะอยู่ในตลาดนัดวันนั้นอ่ะพี่บอกกับตัวเองว่ามันต้องมีบางอย่างสิถ้าออนไลน์มันดีอ่ะฉันจะลองทำฉันจะไม่มีข้ออ้างฉันจะไม่มีข้อจำกัดฉันจะทำเพื่อลูก ท้อมากขายไม่ได้เลยไม่มีคนทักเพื่อนก็ค่อยๆทยอยลบพี่ไปด้วยนะเพราะพี่อ่ะขายของขายของขายของอย่างเดียวสามเดือนไม่มีคนทักมาซื้อพี่เลยแต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือว่าเดือนที่สามเนี่ยที่พี่โพสต์ไปแล้วมีคนทักมาซื้อสินค้าชิ้นนั้นมันได้กำไรสามร้อยพี่แบบคือพี่ถ้าเป็นพี่ขายของตลาดนัดนะได้พันหนึ่งเนี่ยพี่ยังไม่ได้หักค่าที่ค่าน้ำมันค่ากินค่าแผงแล้วถ้าพี่ขายได้หนึ่งพันอ่ะกำไรพี่เหลือไม่ถึงร้อยแต่พี่อยู่บ้านอ่ะพี่สามารถได้กำไรสามร้อยอ่ะพี่บอกกับตัวเองเลยว่ากูเจอแล้วงานแห่งชีวิตนี่แหละ เราสำเร็จนะ เรามีบ้านมีรถมีชื่อเสียงแต่เราประกาศความสำเร็จเราได้ไม่เต็มไม่เต็มปาก แล้วมันเหมือนกับว่าความสำเร็จนั้นอ่ะมันมากับภาระของคนอื่นที่อยู่ข้างหลังเรา มันเป็นจุดติดที่เราไม่อยากทำออนไลน์เลย ใครมาชวนเราเราเข้าไปดูมันก็ไม่พ้นระบบเดิมๆอ่ะที่ผลักภาระไปให้ตัวแทนเหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยน Product เปลี่ยนแบรนด์เราก็เลยปฏิเสธเราไม่ทำออนไลน์เลยจนเรามาเจอ Neon Shine Your Light เฮ้ยมันคืออะไรวะเราก็เข้าไปดูเลยนะเว้ยว่าแบบเฮ้ยมันดีจริงมันเป็นแบบไหนเข้าไปศึกษาระบบอยู่สามวันหลังจากนั้นนะ แม่งใช่อันนี้เลยที่กูแม่งต้องการ พี่อยากบอกตรงนี้นะคะว่าพี่อยากขอบคุณบอสเอมากๆสิ่งที่พี่ปรารถนาแล้วพี่คิดมาตลอดเลยว่ามันจะดีแค่ไหนถ้ามันมีใครสักคนลุกขึ้นมามีสต็อกอยู่ที่บริษัทหรือมีอยู่ที่แบรนด์ของเขาแล้วให้ทุกคนอ่ะมาซื้อแบบ dropship ตัวแทนนะคะมาซื้อแบบ dropship แล้วไปสร้างกำไรกันได้เลย พี่คิดอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วจนบอสเอค่ะทำโปรเจกต์ Neon Shine Your Light พี่มั่นใจแล้ว พี่ลุยเลยค่ะไม่มีใครมาชวนพี่เลยในโปรเจกต์นี้แต่พี่รีบทักไปเลยว่า ต้องการโปรเจกต์เนี้ยต้องการทำ Neon Shine Your Light ต้องทำยังไงบ้าง พอพี่ได้คำตอบเท่านั้นนะคะพี่ลุยพี่ทำพี่ลงมือทำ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 เพราะพี่รู้แล้วว่า เฮ้ยโปรเจกต์เนี้ยมันสร้างคนได้จริงผลลัพธ์ปรากฏเลยค่ะวันเดียวพี่สามารถสร้างกำไรได้ สามหมื่นสองพัน บาทสิบกว่าวันเนี่ยสร้างหลักแสนสร้างทีมงานหลักร้อย มันเติบโตได้จริงๆค่ะ ที่นี่นะคะมากกว่า mindset หรือ skill set ก็คือว่าให้ความเป็นครอบครัวคือให้อ่ะ รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยต้องหัวใจเบอร์ไหนวะถึงให้คนได้ขนาดนี้แล้วด้วยระบบอะค่ะเป็นระบบที่ช่วยกัน มันไม่ใช่ว่า ใครขึ้นไปสูงสุดอยู่คนเดียวแต่มันคือร่วมไปกันด้วยกันทั้งทีมอันนี้ชอบมากทุกคนเท่าเทียมกันหมดเลยในโปรเจกต์ Neon Shine Your Light เราไม่ได้สอนให้ทุกคนออกไปขายแต่คือเราออกไปให้ ให้สินค้าดีๆกับผู้คนให้สิ่งดีๆกับผู้คนให้สุขภาพดีๆกับเขาไม่ใช่แค่โปรเจกต์ดีอย่างเดียวสินค้าดีด้วยอันนี้ตอบโจทย์ ทุกคนบอกว่าอยากได้นะแม่อยากได้นะอยากได้นะความสำเร็จแต่แล้วมึงจะแต่ทำไมล่ะมึงก็ลุกขึ้นมาทำเลยสิมึงจะแต่เพื่อ ถ้าแต่ก็คือไม่สำเร็จ ถ้าลุกขึ้นมาทำสำเร็จแน่นอน